กันนะคะดูเรื่องของการส่งเสริมอาชีพของเกษตรกรกันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะล่าสุดนะคะกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้มีการติดตามการดำเนินการด้านกาแฟและโครงการนำลูกหลานเกษตรกลับบ้านในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นายถาพร ณ นครผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์เขตตรวจราชการที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการด้านกาแฟและโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านในการสานต่ออาชีพการเกษตรในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่โดยมีนางสาวเกษินีเจริญสุวรรณผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สี่ร่วมติดตามงานซึ่งสหกรณ์พัฒนาดอยสะเก็ดนะคะถือว่าเป็นต้นแบบในการต่อยอดพัฒนาขยายผลสร้างความเข้มแข็งสร้างโอกาสทางการตลาดจากจุดแข็งเรื่องของผลิตภัณฑ์กาแฟอาราบิก้าที่มีสมาชิกผลิตกว่า สามร้อย รายซึ่งล่าสุดก็กำลังขยายกิจการกาแฟในรูปแบบต่างๆตามความต้องการของตลาดค่ะ
จากนั้นคณะได้ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านที่ปัจจุบันมีผู้สมัครเข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คนจาก ยี่สิบห้า อำเภอ มีสหกรณ์ที่สมัครเข้าร่วมโครงการ ห้า แห่ง มุ่งเน้นสนับสนุนให้คนรุ่นใหม่กลับสู่ถิ่นฐานบ้านเกิดและสานต่ออาชีพการเกษตรนำเทคโนโลยีพัฒนากระบวนการผลิตเพิ่มมูลค่าโดยกรมส่งเสริมสหกรณ์จะสนับสนุนให้สหกรณ์ในพื้นที่เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลแนะนำเช่นพื้นที่สวนเกษตรผสมผสานของนายวรชัยทองคำฟูในตำบลแม่โป่งที่ต่อยอดจากภูมิปัญญาของบิดาปรับพื้นที่สัดส่วนคล้ายป่าชุมชนมีพื้นที่ท้องถิ่นทั้งไม้ผลไม้เศรษฐกิจพืชผักพื้นถิ่นที่มีผลผลิตตลอดทั้งปีพร้อมแปรรูปผลผลิตต่อขยายผลสู่ตลาดออนไลน์ถือเป็นต้นแบบอีกหนึ่งรายครับ